สวัสดีค่ะ อยู่ในเรื่องปฏิกิริยาการเกิดพอลิเมอร์นะคะ นำเสนอโดย นางสาวอัจฉริยาเสืออ๊อด ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6/2 เลขที่ 39 ค่ะ เสนออาจารย์ธนัชชัย หิรัญพัฒนวิรุณค่ะ ปฏิกิริยาการเกิดพอลิเมอร์นะคะ เรียกว่าปฏิกิริยา พอลิเมอไรเซชันค่ะ คือกระบวนการสร้างสารที่มีโมเลกุลขนาดใหญ่ จากสารที่มีโมเลกุลขนาดเล็กนะคะ หรือว่าโมโนเมอร์นะคะ ปฏิกิริยาพอลิเมอไรเซชันจะเกิดขึ้นภายใต้สภาวะต่างๆ เช่น การเร่งตัวของปฏิกิริยา อุณหภูมิ ความดัน เป็นต้นค่ะ ทำให้เกิดพอลิเมอร์ชนิดต่างๆ ขึ้นมามากมาย ทั้งที่เป็นพอลิเมอร์ในธรรมชาติ และพอลิเมอร์สังเคราะห์ค่ะ ปฏิกิริยาการเกิดพอลิเมอร์นะคะ จะแบ่งออกเป็น 2 ประเภทค่ะ ประเภทที่ 1 นะคะ คือปฏิกิริยาการเกิดพอลิเมอร์แบบควบแน่นค่ะ ปฏิกิริยานี้นะคะ เกิดกับโมโนเมอร์ที่มีหมู่ฟังก์ชัน 2 หมู่ค่ะ อยู่ด้านซ้ายและด้านขวาของโมโนเมอร์ เพื่อให้สามารถเกิดปฏิกิริยาควบแน่นกับโมเลกุลข้างเคียงได้ทั้งสองด้าน และต่อขยายความยาวสายโมเลกุลออกไป โดยในปฏิกิริยาจะกำจัดโมเลกุลขนาดเล็กออกมาจากปฏิกิริยา เช่น H2O การเกิดพอลิเมอร์แบบควบแน่นสามารถสังเคราะห์พอลิเมอร์ที่มีสมบัติและการใช้งานหลากหลาย เช่น ไนลอน 66 จากเฮกซะเอทิลีนไดเอมีนกับกรดแอดิปิก แข็งแรง ยืดหยุ่น ทนทาน และเสียดสี ใช้ทำเชือกไนลอน ถุงน่อง เฟือง และล้อ PLA จากกรดแลคติก แข็ง เปราะ และย่อยสลายได้ ใช้ทำไหมละลาย ถุงเพาะชำ ปฏิกิริยาการเกิดพอลิเมอร์แบบที่ 2 นะคะ คือปฏิกิริยาการเกิดพอลิเมอร์แบบเติม ปฏิกิริยานี้เกิดกับโมโนเมอร์ที่ไม่อิ่มตัว เช่น เอทิลีน โพรพิลีน อะไคโลไนทริล สไตรีน โดยมีตัวเร่งปฏิกิริยาและอุณหภูมิที่เหมาะสม ทำให้พันธะคู่แตกออก แล้วเกิดการสร้างพันธะกับโมเลกุลข้างเคียงต่อไปเรื่อยๆ จนกระทั่งโมเลกุลขนาดใหญ่เกิดขึ้น สายพอลิเมอร์ยาวขึ้น ปฏิกิริยาเกิดไปเรื่อยๆ จนกระทั่งโมโนเมอร์หมดไป ปฏิกิริยาแบบนี้จะเกิดปฏิกิริยาที่มีพันธะคู่ของคาร์บอน โดยไม่มีการสูญเสียของอะตอมใดๆ ทำให้ไม่มีผลิตภัณฑ์อื่นๆ ข้างเคียงเกิดขึ้น